ถ้าคุณต้องจับจีโต้มนุษย์เสือชีต้าที่เร็วที่สุดในโลกภายใน 8 ชั่วโมง คุณจะทำยังไง ทันทีที่นาฬิกาทรายเริ่มเดิน โมเรลหันหลังแล้วเดินจากไป เมื่อลองใช้มือคลำไปรอบๆ ก็พบเพียงแค่กำแพง หากจับจีโต้ตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่สามารถกลับสู่โลกแห่งความจริงได้ โมเรลตรวจสอบขนาดพื้นที่ แล้วกลับไปที่นาฬิกาทรายแล้วฟาดไปยักษ์ลงไป แต่ทั้งที่โจมตีอย่างรุนแรง นาฬิกาทรายกลับไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ขณะจีโต้กำลังดูถูก โมเรลก็นึกแผนบางอย่างออก เขาวางอาวุธลงแล้วนอนต่อหน้าจีโต้ พร้อมบอกว่าถ้าเอาจริงก็เรียกฉันด้วยละกัน จีโต้ที่โกรธจัดวิ่งวนรอบตัวโมเรลเพื่อก่อกวน แม้โมเรลจะเหวี่ยงอาวุธ แต่จีโต้ก็หลบได้อย่างง่ายดายด้วยความเร็วสูงพิเศษ โมเรลแสร้งทำเป็นหลับอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวว่ากับดักถูกวางไว้แล้ว เมื่อเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมง ตอนที่จีโต้เริ่มอ่านการ์ตูนด้วยความเบื่อหน่าย เขาเห็นโมเรลลุกขึ้นยืน และสังเกตพร้อมกันว่าเชือกควันที่เชื่อมกับอาวุธ ถูกผูกติดอยู่ที่ขาของตน ความจริงคือ ระหว่างที่โมเรลใช้ร่างแยกควันดึงความสนใจ เขาได้แอบอ้อมไปด้านหลังและผูกเชือกเอาไว้ จีโต้พยายามหนีอย่างลนลาน แต่กลับถูกพันธนาการไว้แน่น ไม่ว่าเขาจะวิ่งแบบไหนขาเขาก็ถูกตรึงอยู่กับเชือกควัน ในสถานการณ์ที่ใช้ความเร็วไม่ได้ เขาพยายามทำลายเชือกสุดชีวิต ในขณะที่โมเรลค่อยๆเดินเข้าใกล้ แต่แล้วในวินาทีคับขัน จีโต้ปลดปล่อยความสามารถใหม่ หวังโจมตีจากระยะไกลด้วยหน้าไม้ที่ปรากฏบนแขน เขาหัวเราะและเล็งยิงลูกศรใส่โมเรลอย่างแม่นยำ แต่ลูกศรถูกรับไว้ได้อย่างง่ายดาย เอาสิ่งที่ช้ากว่าขาตัวเองมาเป็นความสามารถเนี่ยนะ จะทำไปเพื่ออะไร จีโต้ที่ถูกเยาะเย้ยยืนตะลึง โมเรลชี้ให้เห็นสาเหตุความพ่ายแพ้ว่า เพราะแกมันโง่ไง เมื่อได้ยินเช่นนั้นจีโต้ที่คลั่งจัดกลับพุ่งเข้าใส่โมเรลด้วยความเร็วสูง เขาใช้เล็บแหลมแทงทะลุร่างโมเรล แต่นั่นกลับเป็นเพียงร่างแยก เมื่อรู้ตัวอีกที โมเรลก็มาปรากฏตัวอยู่ข้างหลังจีโต้ และทันทีที่เขายื่นมือไปสัมผัสตัวจีโต้ได้สำเร็จ มิติเนียนก็พังทลายลง พร้อมกับส่งพวกเขากลับสู่โลกแห่งความจริงในทันที